ยินดีต้อนรับกลับสู่การอัปเดตรถยนต์ วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกอันน่าทึ่งของ Audi SQ7 ปี สองพันยี่สิบหก ขุมพลังที่ยังไม่เปิดตัว ซึ่งกระซิบคำมั่นสัญญาถึงความหรูหราความดุดัน และเทคโนโลยีล้ำสมัย เรามาเปิดโปงกันให้ลึกที่สุดเท่าที่เรารู้กันสคริปต์นี้ยาวชวนดื่มด่ำและถูกเก็บเป็นความลับ เมื่อคุณได้ขับรถ SQ7 ใหม่ล่าสุด คุณจะสัมผัสได้ถึงวิวัฒนาการการออกแบบของ Audi ทันทีแผงหน้าปัดด้านหน้าได้รับการปรับโฉมใหม่ อย่างโดดเด่นโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าแบบ single frame ที่โดดเด่นยิ่งขึ้น พร้อมลวดลายรังผึ้งอันโดดเด่นและไฟหน้าเมทริกซ์เลดอันทรงพลังที่ให้ความรู้สึกล้ำสมัย และดุดันช่องรับอากาศมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดขนาบข้างด้วย กันชนอันทรงพลังที่ดึงดูดสายตา มือจับประตูแบบซ่อนหรือแบบดิจิทัล จากด้านข้าง ซึ่งชวนให้นึกถึงรถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่รุ่นอื่นๆ ผสานเข้ากับขอบหน้าต่างได้อย่างลงตัวเสริมรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว และเรียบง่ายที่ด้านท้ายดีไซน์ท่อไอเสียสี่ท่อ และดิฟฟิวเซอร์แบบสปอร์ตบ่งบอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งความเร็วความดุดันและสมรรถนะอันเหนือชั้น รายละเอียดภายในส่วนใหญ่ยังคงถูกปกปิดไว้แต่เบาะแสชี้ไปที่ห้องโดยสารที่ผสานความหรูหราเข้ากับเทคโนโลยี คาดว่าจะใช้วัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังแวคคนออลูมิเนียมขัดเงา หรือคาร์บอนไฟเบอร์จับคู่กับตัวเลือกไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร ที่ให้คุณปรับแต่งบรรยากาศได้ตามต้องการห้องโดยสารเสมือนจริงของ Audi น่าจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมแผงหน้าปัดดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่ปรับแต่งได้เสริมด้วยหน้าจอสัมผัส เอ็ม เอ็ม คู่หนึ่งสำหรับระบบสารบันเทิงอีกจอหนึ่งสำหรับระบบปรับอากาศและระบบควบคุม ตอนนี้มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้างมีข่าวลือว่าเครื่องยนต์ วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่จะยังอยู่ใต้ฝากระโปรงให้กำลังประมาณ ห้าร้อย แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อยหกสิบแปด ปอนด์ฟุตคาดว่าจะใช้เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro ของ Audi เสริม ด้วยเฟืองท้ายแบบสปอร์ตที่กระจายแรงบิดอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อการควบคุมที่คล่องตัว ตัวเลขเบื้องต้นบ่งชี้ว่าอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงในเวลาประมาณ สี่ สาม วินาที โดยมีความเร็วสูงสุดที่ควบคุมได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงระบบไฮบริดแบบอ่อนที่ใช้คอมเพรสเซอร์ไฟฟ้า สี่สิบแปด โวลต์อาจช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแม้ว่าเครื่องยนต์ วี แปด จะกินน้ำมันมากก็ตาม โดย อี พี เอ ประมาณการว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง และ ยี่สิบสาม ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวง ในด้านความปลอดภัย Audi น่าจะติดตั้งชุดช่วยเหลือผู้ขับขี่รุ่นล่าสุด ใน SQ7 คาดว่าจะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชันหยุดและออกตัวระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและอาจรวมถึงระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อการขับขี่ที่คล่องตัวในที่แคบ เราจะได้เห็นกันเมื่อไหร่ ข้อมูลเชิงลึกจากภาพถ่ายจากสายลับและภาพตัวอย่างจากตัวแทนจำหน่ายชี้ว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า โดยวางตำแหน่งเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบหก และถึงแม้ว่าราคาจะยังไม่ได้รับการยืนยันแต่คุณวางใจได้เลยว่ารถรุ่นนี้จะอยู่ในระดับพรีเมียมอย่างแน่นอน คาดว่าราคาเริ่มต้นจะสูงกว่า เก้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่รุ่นท็อปจะพุ่งสูงถึง หก หลัก